SIAM-MOTORSPORT สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูเทอร์โบปาก สี่สิบหก กันนะคะ ก็สำหรับท้องตลาดจะเห็นปาก สี่สิบสี่ กันค่อนข้างเยอะ วันนี้เราจะพามาดูปาก สี่สิบหก ของสยามกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ สำหรับเทอร์โบปาก สี่สิบหก ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ในแบรนด์ SMT นะคะใบหน้าใบหลัง สี่สิบหก นะคะ เป็นไส้ ศูนย์สี่ นะคะ ตัวนี้ในแบรนด์ SMT เราแนะนำว่าเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานนะคะ ก็แนะนำให้ใช้บูทไม่เกิน สามสิบถึงสามสิบห้า ปอนด์นะคะ ตัวนี้เราก็มีรับประกันให้แน่นอนว่ารับประกันขาดฟาดรุน แต่ต้องไม่ไหม้นะคะ ตัวบูทต้องไม่ไหม้อยู่ใน สอง เดือนนะคะ แล้วก็รับประกันน้ำมันรั่วซึมทั้งหมด หก เดือนนะคะ ตัวหน้าแปลนก็จะใส่ได้ทั้ง ดีแม็ก และ Vigo นะคะ อันนี้เป็นในอยู่ในแบรนด์ SMT นะคะ เหมาะกับรถที่ใช้งานนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นในแบรนด์ Flex นะคะ ตัวนี้จะอยู่ในกลุ่ม Flex Pro นะคะ ก็คือกลุ่มทน ตัวนี้เน้นซิ่งได้ใช้งานได้ด้วยนะคะ เป็นปาก สี่สิบหก ใบหน้าใบหลัง สี่สิบหก นะคะ ไส้ ศูนย์สี่ เหมือนกัน ก็ใช้บูทได้ สี่สิบห้า ห้าสิบ ตัวนี้มีการรับประกันขาดฟาดรุนทุกกรณีให้ไปทั้งหมด สาม เดือนนะคะ แล้วก็น้ำมันรั่วซึมทั้งหมด หก เดือนด้วยกันเลยค่ะ เช่นกันตัวหน้าแปลนท่อนะคะ หน้าแปลนเฮดนะคะ ก็จะเป็นใส่ได้ทั้ง ดีแม็ก แล้วก็ Vigo นะคะ ค่ะ สำหรับเทอร์โบทั้งสองลูกนี้อย่างที่แต่แนะนำไปเลยว่าอ่าลูกนี้ไว้สำหรับใช้งานนะคะ ควรใช้บูทอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า แล้วก็อันนี้เน้นซิ่งได้ใช้งานได้ ทนบูทได้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะว่าลูกค้าเลือกใช้ เทอร์โบประเภทไหนอยากใช้งาน งบน้อยหน่อยก็เลือกเป็นในแบรนด์ SMT นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Flex Pro เป็นตัวกลุ่มเทอร์โบที่อยู่ในกลุ่มทนของเรานะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจเทอร์โบรุ่นไหน ปาก สี่สี่ ปาก สี่หก เอฟ ห้าห้า หนึ่งจุดเก้า ก็สามารถสอบถามผ่าน เพจ Facebook สยามมอเตอร์สปอร์ตได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ